อัปเดตเพิ่มเติม BitVenture หลังออนไลน์ผ่านมาแล้ว1 cycle อย่างสวยงาม ณ ขณะนี้สถานการณ์เป็นอย่างไร ติดตามมาฟังด้วยกันได้เลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ ที่ Channel Piggy Things ของหมูหมู วันนี้คือวันที่ 3 ตุลาคม ปี 2020 ผมจะมาอัปเดต BitVenture เพิ่มเติมนะครับ แล้วนี่ก็คือวิดีโอตอนที่ 2 ครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้ตามเข้ามาเล่น BitVenture กับผมตั้งแต่ช่วงแรกที่ผมแนะนำนะครับ ก็ยินดีด้วยกับเพื่อนๆทุกคนเลย เพราะว่าทุกคนในตอนนี้ไม่มีใครขาดทุนแล้วนะครับ เพราะว่า BitVenture ออนไลน์ผ่านมาแล้ว1 cycle อย่างสวยงามนะครับ โดยเทอมการลงทุนเขามีเพียง 10 วันเท่านั้นครับ ได้รับผลตอบแทนวันละ 3% ครบ 10 วันก็เป็นกำไรแบบเน็ตๆเลยนะครับจำนวน 30% และเขาก็จะคืนเงินต้นกลับมาให้นะครับ ถ้าใครต้องการจะ take profit นะครับก็สามารถถอนทั้งหมดออกไปได้เลย และเขาก็จ่ายดีมากตามปกติด้วยนะครับ แต่สำหรับผมในตอนนี้นะครับ ผมเลือกที่จะลงทุนต่อ แล้วก็ใส่เงินเข้าไปเพิ่มด้วยครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูรายละเอียดตอนที่ล็อกอินเข้าไปข้างในนะครับ และรวมทั้งในคลิปนี้นะครับ ห้ามพลาดเลยครับ เพราะว่าผมจะมาแง้มความลับของแอดมิน BitVenture ให้เพื่อนได้ฟังเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับอ่ะมาดูข้อมูลกันนิดหนึ่งนะครับ สถานะที่ HYIP Log แจ้งว่า BitVenture ออนไลน์มาแล้ว 12 วันนะครับ ณ ตอนนี้จ่ายเงินดีตามปกติครับ มี HYIP Monitor มารายงานสถานะ Paying อยู่จำนวน 21 ตัวด้วยกันครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากครั้งที่แล้วนะครับ จากเดิมที่มีอยู่ 7 ตัวนะครับ เพิ่มมาอีก 14 ตัว ซึ่งเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับ และสำหรับในตอนนี้นะครับ ก็มีบล็อกเกอร์ต่างๆเนี่ยมาเขียนรีวิวเพิ่มขึ้นนะครับ มากมายถึง 7 เว็บไซต์ด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็มี p r o f w a v ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นบล็อกเกอร์ที่strong มากของรัสเซียครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลทางสถิติกันบ้างนะครับ ณ ตอนนี้มีนักลงทุนเนี่ยสมัครเปิดบัญชีมาแล้วทั้งหมด 1,703 Account ครับ มียอดลงทุนที่ฝากเข้ามาแล้วทั้งหมด 77,184 ดอลลาร์นะครับ ส่วนยอดถอนที่จ่ายออกมาเรียบร้อยแล้วครับ 26,429 ดอลลาร์ ขณะนี้มีนักลงทุนออนไลน์อยู่นะครับ ณ ตอนนี้เลยนะครับ 37 คนนะครับ ถือว่าเว็บไซต์เขาก็มีความฮอตนะครับ ก็มีนักลงทุนหลั่งไหลเข้ามาเล่นกันอย่างต่อเนื่องนะครับอ่ะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแอดมินของ BitVenture คนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขามีผลงานที่โดดเด่นมาแล้วมากมายนะครับ จริงๆก็ไม่อยากจะพูดชื่อในคลิปนี้ซะด้วยนะครับ แต่ผมบอกใบ้ให้นิดนึงกันแล้วกันนะครับ ว่าแอดมินคนนี้เคย run เว็บไซต์แนว Telegram Bot มาก่อนนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับ โอเค ผมบอกใบ้ให้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เอาละครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาอัปเดตยอดลงทุนล่าสุดของผมกันนะครับ และรวมทั้งจะมารีวิวการถอนในคลิปนี้ครับ ผมล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ และเพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับ ว่าในตอนนี้เนี่ยยอดเงินลงทุนล่าสุดของผมเพิ่มขึ้นมาเป็น 1,000 กับ 50 ดอลลาร์แล้วนะครับ เนื่องจากเขาจ่ายผลตอบแทนดีมากนะครับ ผมจึงส่งเข้าไปเพิ่มอีกนะครับจำนวน 500 ดอลลาร์ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปรับชมนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมถอนเงินและเขาจ่ายดีมากแค่ไหนครับ ให้เข้ามาที่ Earning History ครับ พอเข้ามาเพื่อนๆก็จะเห็นว่านี่คือรายการถอนทั้งหมดของผมนะครับ ซึ่งเขาจ่ายดีมากทุกวันเลยนะครับ และรายการถอนที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะมี batch number นะครับอยู่ด้านข้าง ซึ่งสามารถไปตรวจสอบได้ด้วยนะครับ ทุกรายการจ่ายออกมาจริงครับ แล้วก็จ่ายดีมากด้วยครับ ในตอนนี้ผมก็เลยใส่เงินลงทุนเข้าไปเพิ่มอีกนะครับทำให้ล่าสุดยอดเงินลงทุนรวมของผมอยู่ที่จำนวน 1,000 กับ 50 ดอลลาร์นะครับ ก็คือผมส่งเงินเข้าไปลงทุนตั้งแต่วันแรกเลยนะครับที่เขาออนไลน์จำนวน 550 ดอลลาร์ในวิดีโอตอนที่1นะครับ ก็จ่ายมาแล้วนะครับครบ cycle ซึ่งได้รับผลตอบแทนครบถ้วนนะครับ นี่ก็คือยอดลงทุนก้อนแรกของผมครับจำนวน 550 ดอลลาร์ที่ผมใส่เข้าไปตั้งแต่วันแรกที่เขาออนไลน์นะครับ ตอนนี้ครบเทอมเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจ่ายคืนกลับมาใน balance ผมก็เอา 550 ตรงนี้กดลงทุนต่อใน cycle ที่2นะครับ และส่วนรายการใหม่เนี่ยนะครับอีก 500 ดอลลาร์ที่ผมส่งเพิ่มเข้าไปนะครับก็ส่งเข้าไปเมื่อวานนี้นะครับก็รวมแล้ว 2 รายการเนี่ยผมมียอดลงทุนทั้งหมด 1,000 กับ 50 ดอลลาร์แล้วนะครับถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 33,000 บาทนะครับเทอมการลงทุนของเขาก็ยาวเพียง 10 วันเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเทอมระยะสั้นก็สามารถเล่นได้อย่างคล่องตัวนะครับผมก็ตัดสินใจเล่นต่อนะครับ cycle ที่ 2 ก็เตรียมรับผลตอบแทนต่อไปอีก 10 วันนะครับวันละ 3% นั่นเองครับเอาละครับเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะมารีวิวการถอนให้เพื่อนรับชมกันนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าเขาก็จ่ายผลตอบแทนดีตามปกตินะครับมาที่คำสั่ง withdraw เพื่อถอนเงินครับ ผมมีผลตอบแทนเข้ามาแล้วนะครับเป็น bitcoin จำนวน 16.5 ดอลลาร์นะครับเดี๋ยวผมจะกดถอนเลยครับใส่จำนวนข้างล่าง 16.5 ดอลลาร์แล้วก็กด request ครับ กด confirm อีกหนึ่งครั้งครับ เอาละครับส่งคำสั่งถอนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารอบนี้จะใช้เวลาในการจ่ายนานแค่ไหนติดตามมาดูด้วยกันสักครู่ครับ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมได้รับ bitcoin เรียบร้อยแล้วนะครับ BitVenture ส่งอีเมลมาแจ้งเตือนผมครับว่าได้ทำการจ่าย bitcoin ให้ผมแล้วในมูลค่า 16.5 US ดอลลาร์นะครับซึ่งผมใช้เวลาในการรอเนี่ยประมาณ 26 นาทีเท่านั้นครับผมส่งคำสั่งถอนไปตอน 5:49 นาทีนะครับและได้รับ bitcoin มาในเวลา 6:15 นาทีครับพอเข้ามาดูที่ Trezor นะครับก็มีรายการจ่ายเข้ามาแล้วนะครับล่าสุดเลยของ BitVenture ในจำนวน 0.00156409 Bitcoin ครับเทียบเท่ากับเงินไทย 520 บาทครับใช้เวลาในการรอ 26 นาทีเท่านั้นนะครับถือว่าจ่ายได้อย่างรวดเร็วดีมากนะครับเนี่ยผมก็ได้รับผลตอบแทนนะครับเข้ามาหลายรายการนะครับจากเว็บไซต์ HYIP รวมๆกันเข้ามาเป็น bitcoin เก็บสะสมใน Trezor นะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับจนถึงวันนี้ได้มาแล้ว 9.5 bitcoin นะครับคิดเป็นมูลค่าก็ 3 ล้านเศษๆแล้วนะครับจากเว็บไซต์ HYIP ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยใครว่าเล่น HYIP ไม่ได้กำไรนี่ไม่จริงนะครับ HYIP จ่ายผลตอบแทนดีมากนะครับถ้าเล่นแบบถูกจังหวะถูกเวลาและมีการบริหารเงินกับความเสี่ยงให้ได้อย่างเหมาะสมนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ใช้เงินที่รับความเสี่ยงได้ส่งเข้ามาเล่นกันนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆของผมนะครับอย่าลืมกด Subscribe Channel ผมด้วยนะครับ Piggy Things ของหมูหมู และผมก็ยังมีช่องทาง Telegram ด้วยนะครับกับ Facebook Fanpage นะครับสามารถไปกดติดตามได้นะครับลิงก์จะอยู่ที่ใต้วิดีโอนะครับก็เข้าไปติดตามให้ครบทุกช่องทางครับจะได้รับทราบข่าวสารอย่างทันท่วงทีครับสำหรับวันนี้ผมขออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ BITVENTURES ครับสุดยอดผลตอบแทนจ่ายหนักเทอมสั้นนะครับเล่นสนุกมากครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ